สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ Q Investment นะครับ ใน ขอของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับพฤหัสที่แล้วเดือนตุลานะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ Major Global Trend นะครับ ของเทรนด์ต่างๆของทั่วโลกนะครับ แล้วก็ Fusion Power นะครับ อันที่ สอง อันที่ สาม คือ Chinese Else นะครับการผ่อนผันนโยบายทางการเงินของจีนนะครับ แล้วก็ เรื่องของยุโรปนะครับที่มีการอัด คิว อี เข้ามา อันที่ ห้า เป็นเรื่องของ ภาพรวมนะครับ บทสรุปของการลงทุนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาบอกว่า ยู เอส Stock ยังดูดีอยู่นะครับ แล้วก็เขาเขาก็ยังมองเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ก็จะมีประมาณ สิบ อย่าง สิบ ข้อนะครับ ไม่ใช่ สิบ ข้อเขาบอกว่าประมาณเขาให้ rate หนึ่งถึงสิบ นะครับ ในเรื่องของ Micro Trend มาดูครับ อันแรกเขาบอกว่า fear of meltdown in China ครับ มีความกลัวเรื่องของ เศรษฐกิจของจีนจะมีปัญหานะครับ แต่เขาบอกว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับ เศรษฐกิจจีนเนี่ย เอ่อ จี ดี พี เนี่ยน่าจะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่า เจ็ดจุดห้า นะครับ ที่ที่ที่เขาคาดการณ์กัน แต่เขาบอก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าหลาย ๆ ประเทศ ที่เป็นประเทศ หลัก ๆ ของโลกหลาย ๆ ประเทศนะครับ แล้วก็ ระบบแบงก์ของจีนก็ยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ ถึงแม้อาจจะมีปัญหาเรื่องของ แอล จี เอฟ วี นะครับ เป็นเรื่องของการระดมทุน ในส่วนของท้องถิ่นนะครับ มีการยืมเงิน มหาศาลเลยนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า shadow banking นะครับ ก็ มีโอกาสที่มันกำลังสร้างฟองฟองสบู่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เขาก็คาดการณ์ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่า banking system ของจีนเนี่ยสภาพคล่องยังถือว่าดีอยู่ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า พวก แอล จี เอฟ วี อะไรพวกนี้นะครับ เป็นการระดมทุนในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่าคนถ้ามันมีปัญหาจริงเนี่ย คนที่อย่างพวก bankruptcy ของพวกกองทุนอะไรพวกนี้นะครับ เขาบอกว่า มันจะไม่ได้ส่งผลเนี่ย will not a major impact China banking system เพราะว่ามันจะส่งผลในพวก investor ก็คือนักลงทุนรายย่อยนะครับ จะไม่ได้ส่งผลถึงระบบ แบงก์จีนทั้งระบบ ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าจีนเนี่ยไม่น่าจะ meltdown ตามที่หลายๆคนคิด นะครับ แต่ก็นะครับก็น่าจะมีโอกาสเขาเรียกว่า มีความเสี่ยงนะครับ ใช้คำว่ามีความเสี่ยง ละกันนะครับในจีน นะครับ อันที่ สอง เป็นเรื่องของ fear of recession in Europe นะครับ ก็ หลังจากอัด คิว อี ขึ้นมานะครับ เขาก็สรุปคร่าวๆก็คือว่า หุ้นยุโรปเนี่ยน่าจะสามารถขึ้นต่อได้ แต่ว่า ค่าเงินจะ อ่อนตัวนะครับ ค่าเงินจะอ่อนตัวนะครับ ก็คือจะอ่อนค่าลงไปนะครับ ฉะนั้นก็น่ากลัวนะเขาให้ positive ในเรื่องของตรงนี้แค่ประมาณ สี่ เอง ฉะนั้นปัญหาของยุโรปเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีความสำคัญนะครับ อันที่ สาม เป็นเรื่องของเอ่อ stagnation เป็นพวกเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ความกลัวของของญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูดีขึ้นนะครับ เขาให้ rate จากจาก สอง มาขึ้นมาเป็น ห้า นะครับ ก็มีการจัดการการอัด คิว อี อะไรก็แล้วแต่ของจีนนะครับทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยร่วงลงมหาศาลในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้จีนเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ อันที่ สี่ นะครับ เป็นเรื่องของ fear the growth will stay in the ยู เอส นะครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะมีปัญหาไหมนะครับเขาบอกว่า ยู เอส การเติบโตของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะ inflation นะครับแล้วเขาบอกปีหน้าน่าจะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง จี ดี พี นะครับ including inflation เนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะสูงขึ้นในปีหน้านะครับ เขาบอกว่า จี ดี พี นะ will go ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีหน้าก็คือมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นในช่วงปีหน้านะครับ ฉะนั้นหุ้นอเมริกาเนี่ยยังดูดีนะครับ แล้วก็ additional speed เขาบอกว่าเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ Federal Reserve Government นะครับ มีสัญญาณนะครับ บอกว่า there will be no increase ยู เอส interest rate until สองพันสิบหก แสดงว่าไม่มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบหก เลยนะครับ ฉะนั้นคาดว่าเงินน่าจะยังสะพัดอยู่ในตลาดทุน แล้วก็ในสภาพรวมของเศรษฐกิจอีกจนถึงปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ โอเคฮะ มาดูอันที่ ห้า นะครับ เป็นเรื่องของเอ่อสงครามอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอ่อเขาให้เวทนะครับ ก็จาก สามเนี่ยขึ้นมาเป็น ห้า นะครับ ก็คือดูดีขึ้นนะครับ ก็มีของรัสเซียนะเขาบอกรัสเซียก็เอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อสงบลงเล็กน้อย แต่เขาบอกว่าประมาณเดือน November เนี่ย ก็อาจจะสถานการณ์อาจจะแย่ลงก็ได้ครับ รัสเซียเนี่ยอาจจะกลับเข้าไปในยูเครนอีกครั้งนะครับ แล้วก็อันที่ หก เป็นเรื่องของ market sentiment นะครับ our rating is inverse more pessimistic and more oversold market range เขาบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็ มองในแง่ลบนะครับ เขาบอกว่าเขามอง positive อยู่ก็คือให้จาก ห้า ขึ้นเป็น แปด ก็ถ้า market oversold เนี่ยก็น่าสนใจในการซื้อนะครับ เเขาบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ข้อ เจ็ด valuable ก็มีความเหมาะสมนะครับ ก็ให้ขึ้นมาเป็น หก นะครับ เขาบอกว่าตลาดอเมริกาเนี่ยไม่น่าจะเจอ top นะครับ จนกระทั่งอย่างน้อยจนถึงปี สองพันสิบหก นะครับ ฉะนั้นตลาดอเมริกาน่าจะยังสามารถขึ้นได้ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ อันที่ แปด the U S dollar is in intermediate long term bull market ก็คือ ยู เอส dollar เนี่ย เทรนระยะกลางกับเทรนระยะยาวเนี่ยก็น่าจะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นเสน่ห์สำหรับ ยู เอส bond แล้วก็ ยู เอส stock นะครับ เขาบอกว่า we believe foreign money keep running ยู เอส dollar providing demand bond stock ก็คือหลักๆแล้วก็คือว่าเงินต่างชาติเนี่ยก็ยังอยู่ใน ยู เอส dollar นะครับ ในส่วนของตลาดบอลแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับ ฉะนั้นหุ้นอเมริกาก็มีแนวโน้มที่น่าจะยังสามารถขึ้นต่อได้นะครับมาดูเรื่องของ Fusion Power อันนี้ไม่พูดถึงเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีของเขาที่มีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ detail ตรงนี้ก็คงอ่านเอากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามแล้วกัน มาดูตัวเศรษฐกิจจีนนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปเลยเลยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาเชื่อว่านะครับไอ้ hard landing นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเศรษฐกิจแย่นะครับ ก็คือมัน landing แบบแบบหนักนะครับ ก็คือเหมือนลงแบบหนักๆนะครับ hard landing and economic crash crash ก็คือหมายความว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมันพังนะครับ เขาไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ meltdown of the banking system ไม่ได้มองแบบนั้น are likely event for China ก็คือหมายความว่าเอ่อ meltdown of the banking system are likely event for China เอ่อเขาไม่ได้มองแล้วก็รวมถึง เขาไม่ได้มองว่าไอ้ตัวนี้มันจะไอ้ประเทศจีนเนี่ยมันจะเกิดเศรษฐกิจมันจะ crack down นะครับ เขาบอกว่ามันก็ยังสรุปก็คือ investor ก็คือนักลงทุนเนี่ยต้องการผู้ที่จะต้องการเทรดในจีนนะครับ เขาบอก should keep alert to short term credit condition in order to time their trade ก็คือน่าจะเป็นการเทรด ระยะสั้นนะครับ with a few exception นะครับ China will continue to be trade in our view rather than investment ก็คือเขาบอกว่า China เนี่ยน่าจะเป็นการเหมือนกับเก็งกำไรมากกว่าที่จะเป็นการลงทุนนะครับ ฉะนั้นจีนเนี่ยก็อย่างที่คุยไปตอนแรกนะครับ มีความเสี่ยงในเรื่องของบางเรื่องนะครับ ฉะนั้น เรื่องของการลงทุนเนี่ยเขาเลยยังไม่ได้สนใจในประเทศจีนเท่าไหร่นะครับเอ่อส่วนของเรื่องของ European Central Bank นะครับ ก็มีการ อัด คิว อี เข้ามาในระบบ นะครับ ก็นั่นคือ ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ มันยาว สรุปก็คือ Investment Implement Europe เนี่ย เอ่อเขาบอกว่า เขายังไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับว่ายุโรปเนี่ย ไอ้นโยบายต่างๆที่ออกมาเนี่ยจะสามารถ ทำให้ยุโรปเนี่ยผ่านสถานการณ์ ที่แย่ๆเหล่านี้ได้ขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่า เขากำลังเหมือนเฝ้าเฝ้ามองดูอยู่นะครับว่า นโยบายนะครับของยุโรปเนี่ย จะสามารถ carry forward ก็คือจะเดินไปข้างหน้าได้ขนาดไหน นะครับ เขาบอกว่าในขณะที่เราเนี่ยกำลัง ออมองหุ้นยุโรปเป็นขาขึ้นนะครับ ก็คือขึ้น นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยค่าเงินของยุโรปก็น่าจะมีการอ่อนค่าคือ short ยูโร นะครับ อ่าเป็นเรื่องของอันสุดท้ายนะเป็น investment summary นะครับ ก็คือ เขาบอก stock นะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ย bullish on ยู เอส นะครับ bullish on ยู เอส แล้วก็อินเดียนะครับ Within the ยู เอส we are most เอ่อ สรุปเขามองหุ้นขาขึ้นใน หุ้นอเมริกาแล้วก็ ของอินเดียนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า มีหลายคนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมเดี๋ยวสรุปตรงนี้ผมละเอียดหน่อยแล้วกัน Within the ยู เอส are most attracted to growth stock เอ่อ ในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็ biotechnology นะครับ เขาบอกว่า our style ก็คือสไตล์การลงทุนของของเขานะของกิลเนี่ย เขาจะโฟกัส ในหุ้นที่มีอัตราการเติบโต แล้วก็มีความเหมาะสมทางด้านราคานะครับ เขาเชื่อว่า ยู เอส ดอลลาร์จะยังอยู่ในเทรนด์ฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็นั่นจะทำให้ส่งผลต่อค่าเงินสกุลต่างๆทั่วโลกเนี่ย อ่อนค่าลง นะครับ ฉะนั้นตัวดอลลาร์นะครับ แล้วมาทำให้ตลาด commodity เนี่ย นะครับ ยากที่จะเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ Many observe financial depressed in Europe and global deflation นะครับเขาบอกมีหลายคนนะครับ ก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ depression in Europe นะครับ เขาความในความคิดของเขานะเขาคิดว่าธนาคารกลางนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ก็มีการ ต่อสู้ นะครับ ในเรื่องของ เอ่อเรื่องนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ อาทิตย์ที่ละอาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ liquidity นะครับ มีการเกิด liquidity หรือสภาพคล่องในตลาดการเงินของจีนแล้วก็ยุโรปนะครับ เขาเชื่อว่านะครับยุโรป หุ้นยุโรปเนี่ยจะ ขึ้น นะครับ จะยังขึ้นต่อ แล้วก็แน่นอนนะครับ ก็คือค่าเงินของยุโรปก็ จะต้อง hedging เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อประกันความเสี่ยงก็คือค่าเงินของยุโรปก็จะมีการอ่อนค่านะครับ The world economy is improving. India is moving to make their economy more อันนี้คือเป็น หุ้นทั่วโลกนะครับ ก็ก็ยังดูดีอยู่ แล้วก็อินเดีย ก็ถือว่าเป็น เศรษฐกิจอินเดียก็ มีความเหมาะสมนะครับ ที่มีความน่าสนใจที่น่าจะยังขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นเขาก็สรุปเหมือนเดิมตลาดหุ้นก็ น่าสนใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี การปรับฐานครั้งใหญ่จากเรื่องของความกลัวของอีโบลา นะครับ การ worry about Europe นะครับ ก็มีความกังวลเรื่องของยุโรป แล้วก็ เกี่ยวกับ commodity price ก็คือ พวกของตลาด commodity เนี่ยที่มีการปรับตัวลงนะครับ เขาบอกว่าการย่อตรงลงเนี่ยมันจะตามมาด้วย strong rally ก็คือการขึ้นแรงๆนะครับ เขาบอกว่า เขาไม่ได้มอง แย่ๆ เหมือนอย่างใน มีเดีย นะครับ พวกสื่อต่างๆนะครับ เขาบอก เอ่อ เขาบอกว่า Data ในปัจจุบันเนี่ย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ ยู เอส เนี่ย ก็ยังมีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ยัง report ผลกำไร นะครับ เขาบอกยังไม่ได้ มี sign เกี่ยวกับ weakness ก็คือ เอ่อ แนวโน้มที่ไม่ดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของนโยบายทางยุโรปนะครับที่ เอ่อเริ่มมีการซื้อบอนด์นะครับ ก็คือมีการอัด คิว อี นะครับเข้าระบบเนี่ยครับก็คือ create liquidity in banking system นะครับ ก็มีการเพิ่มสภาพคล่องในระบบแบงค์นะครับ ซึ่งก็คิดว่า เอ่ออาจจะมีผลต่ออย่างที่บอกอาจจะมีผลต่อค่าเงินนะครับ แต่ว่า สภาพคล่องก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เอ่อ Base Metal Energy เนี่ยเขามองว่าน่าจะยังลงอยู่นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ we believe falling because demand is growing เขาบอกว่า หมวด base metal กับ หมวดพลังงานนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลง เพราะว่า มี มีอัตรา ความต้องการเนี่ย ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกว่านะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยเขาบอกว่า natural gas กับ oil price เนี่ยน่าจะเริ่มวิ่งขึ้นในช่วงประมาณหน้าหนาวนี้นะครับ แล้วก็ เนื่องจาก production นะครับ some production เนี่ย มีการ cut in the mid เอ่อ Mid East นะครับ มาดูตัวทองนะครับเขาเชื่อว่าทองเนี่ยก็น่าจะยัง สร้างฐานอยู่นะครับ ยังปรับฐานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ ตัว commentary นะครับ ของกิลในสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ ผมก็ ขอสรุปเป็น พูดพูด ก็คืออ่านตามแล้วก็สรุปตามไปด้วยเลยนะครับ ก็อาจจะ หยาบๆนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะพอได้ไอเดียถึงภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ละกัน สวัสดีครับ